มาแล้วมาแล้วพบกับช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ มันอย่างเนาะไผ่ไม่เห็นยังก็ก็แกกอยู่แถวนี้ ไม่มันไผ่อะนะ
เขือ
ฮะ
หดน้ำมะเขือครับ
หดน้ำมะเขือ
อ่า
ฝนตกก็สิหดโอ้มีหลังคาเนาะ
โอ้มันฝนยังฝนพืชนะครับ
ฮะ ไปเบิ่งนู้นมันไผ่ มันบ่ซัดทางนอก โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปาด
น้ำมะเขือครับ น้ำเบี้ยมะเขือ
อืม มีปุ๋ยมีอย่างอยู่บ่ครับน้ำนี่
บ่หดน้ำเปล่าให้ก้อนครับมันยังน้อยโพดยัง
อ๋อ ยัง
เปื่อย
อ๋อมันสิเปื่อยบ่ใส่
ครับ
ปุ๋ยใส่หยัง อืมกำลังสวยนะครับนี่
ออกใบ มันจะน้อยก้อนครับ เริ่มออกใบ
จักมือหดเถื่อนึงครับ
หดเช้าหดแรงทำเดชแน่
อืม
ก็เลยหดหลายครับ พอมันขึ้นตลอด
ตอนเช้าตอนแรง โอ้กำลังงามเนาะยืดง่ายไวแท้เนาะจักมือแล้วนี่
มัน ก้าวันที่สิบ
สิบมือนี้ยี่สิบ สิบมือ
ครับ
โอ้ มาแต่เช้าก็หาแนวเห็ดเลยเนาะ
ไปก็ได้ใส่ปุ๋ย หดปุ๋ยมันก็ไว้ใช่ดอก
อืม อีกจังมือได้ใส่ปุ๋ยนี่ครับประมาณจังมือ
อีกสองสามมื้อผมว่ามันออกใบนะ
ใส่ปุ๋ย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 สูตรได้ครับ
นั่น ว่าที่เอา ผสมสิบห้าผสมน้ำใส่จักหน่อย
อืม
ห้าของงัวคันไถ
อัน สูตรสูตรกับเบี้ยอ่อนนี่บ่
ครับ
บำรุงเบี้ยอ่อน
เอาผสม น้ำจักน้อยแบบนี้แต่มันรู้จัก
โอ้
ใบมัน เขียวตลอด ครับ
นี่ ต้อง สีดแห้งไปแล้วเนาะต้องเป็นละอองแบบนี้เนาะ
ครับ เออ
เดี๋ยวมันต้นมันสิล้มมันสิหัก
ลบ
เนี่ยอันยอดมันยังอ่อนอยู่เนาะครับเนาะ นี่คือวิธีการนะครับบำรุงรักษาเบี้ยมะเขือเทศของ ลุงปานนะครับ กทุกเบี้ยแล้วเนาะถ้าเฮาเฮาเพาะจากเม็ดเนาะ
ครับ
ต้องใช้วิธีนี้เนาะ เมื่อมันเป็นยอดอ่อนมาแล้วมันก็ต้องใช้วิธีนี้เนาะ
ปีนี้แหละล่ะครับ
อืม
คนมันสิบ่ล้ม
ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ดูนะครับ คลิปนี้นะครับ อ๋อเครื่องนะมันมีเครื่องปั้นบ่นะ
นะครับ
มันมีเครื่องปั้นบ่
ครับมีหม้อแบตครับ
มีหม้อไส้หม้อแบตบ่ลุง
ครับใช้หม้อแบต
อ๋อ
นี่แหละ
เอาไว้ฉีดยาฉีดหยังบ่
ครับไว้ที่เขือนี่แหละ
ฉีดยาฉีด
ยา
พ่นยาพ่น
ครับ
พ่นน้ำเนาะ
น้ำ หลายปีบ่อยากเก็บไฟละกระตาปุกเขือ คือ เครื่องนี่
อืม
ก็บ่ได้ค่อยใช้เพิ่นแล้วมะเขือแล้วก็หยุดเลย บ่อยากเก็บไฟปานใดละ
ถ้าถ้าแบตมันเสียเดี๋ยวสัตว์ซื้อไหม
ครับ
ซื้อมาแบตใหม่บ่หรือไง
ซื้อเบิดกระโตมันเลย
ซื้อเบิดถังเลย
ครับ
ตะกี้ซื้อจากบาทนี่
พันสองว่าซื้อ
พันสองบ่
ครับ
อืม ใช้ได้นานอยู่เนาะ
ครับ เดี๋ยวนี้เท่าไหร่พันเอ็ดห้าสิบบ่พอเท่าซื้อ
อ๋อ
ตัวอาทิตย์ตังค์ครับ
ก็คือสิใช้จน มัน
ครับพุ่นแล้ว
สงบนิ่งหมดแล้วเนาะ
เอาจนบ่ตีงพุ่นแล้วครับ
เอามันเหยียดจริงๆเลยมันบ่ นี่นะครับก็คือเบี้ยอ่อนมะเขือเทศนะครับสิบวันอายุสิบวันนะครับ โอ้ผมว่า ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละครับว่าวิธีการบำรุงรักษาเพิ่นเฮ็ดคักป่านนี้
ไปเนี่ย ถึกน้ำฝนลงมา ลมหมด
ต้องกั้นไว้เนาะยันลมเนาะ
ทั้งลมทั้งฝน
อืมบางคนก็หากระแตะอะไรใส่ เขาก็ยังได้ขายอยู่
ครับ
อันนี้เขาเฮ็ดดีเป็นพิเศษนี่คือ ร้อยมันสิเสียอยู่บ่บ่กี่เปอร์เซ็นต์เนาะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เนาะ เขาสิไปเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วเขาก็หาแนวมาปกไว้นะ อันนี้เฮ็ดอย่างดีเฮ็ดเป็นคอกเป็นโรงเรือนอย่างดีเลย ใส่ได้นานในโรงเรือนนี่ก็ได้
ครับใช้เพาะ ไปอื่นได้หลายอย่าง
อืม ยามเมียให้ก็มานอนนี่แหละเนาะ
ครับ
<laughs>
หลายหลายบ่อึดหวังนอน
เอาเปมาแขวนตึ๊บนี่ก็สบายดังไฟเลยเนาะ บ่มีเบี้ยมะเขือกันบ่ ต่อจากนี้ก็สิเฮ็ดหยังโรงเรือนนี่
จักก็สิเพาะหยังต่อ ส่วนเดียวหนังเพาะ กล้าเบี้ยหยัง
อืม
ไปเรือนว่าหาปลูกผักปลูกมีขายเหรอ
อันนั้นเด้อผมแนะนำมะเขือส้มนำ
ครับ
โอ้ลุงศรีขายปลายังมาเมิดบ่ยังยังมามา ลุงศรีก็จะกลับบ้านนะครับนะโอ้มาแล้วมาแล้วผู้ผู้ ผู้ผู้ครับมาแล้ว จอดรถจึก มาถึงแล้ว แสดงว่า เอาปลาออกจากมองแล้วไปขายแล้ว วันละสองวันละสองเลาะ บุแล้วค่ำบุแล้วนั่นบ่เลิกงานบุแล้วจึงมาหด
เลิกงานนี่แหละครับแล้วก็
อืม
ลงมาจักหน้อย คืนตลอด
อ๋อ นี่ก็คือวิธีการนะครับบำรุงรักษานะครับ ของลุงป่านนะครับนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็สิย่างไปหาลุงศรีครับว่าเพิ่นมาจากไส ไป โอ้ น้ำน้ำ สุดยอดเลย เขากำลังตั้งก่อนะครับ น้ำก็จะแบ่งลงมานี่นะครับ กำลังสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับของ ลุงศรีและครอบครัวกับลุงปานนะครับ ก็จะทำงาน ทำทุกอย่างนะครับตื่นเช้ามานะครับ กว่าจะลงทำงานได้ก็ ทำหลายอย่าง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับเป็นกำลังใจช่องช่างเดี่ยว ชาแนล สวัสดีครับ